我が旗よ、我が同胞を守りたまえ。弓の辞典テルゼル。
สวัสดียูทูบและผู้ชมครับวันนี้เราก็มาอยู่กันในรายการ Obito TV แล้วก็มาอยู่กันในเกม Second Piece กันแล้วนะซึ่งในวันนี้ก็จะมารีวิวอาวุธชิ้นใหม่ก็คือธงต้องสาบนะฮะของยันดักนี่ฮะโคตรเท่แล้วครับผมคุณผู้ชม มันจะเป็นอาวุธที่แบบว่ามีธงติดหลังแบบนี้เลยแล้วก็จะมีดาบคู่ใจอยู่ตรงเอวนี่นะครับผม ซึ่งตรงดาบเนี่ยดูดิ ลวดลายปอกดาบคือมันเท่จัดเลยครับนี่ฮะแล้วก็แบบเป็นดาบยาวๆแบบนี้เลยแล้วก็พร้อมกับ มาพร้อมกับธงที่มีสัญลักษณ์อะไรไม่รู้อ่ะดูดินะครับสะบัดไปสะบัดมาแบบนี้เลยนะครับโอ้โหนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเท่ขนาดไหนแล้วก็บอกเลยว่าหาไม่ได้นะครับหรือว่าหาได้ก็ไม่รู้อ่ะใครที่แบบว่าเคยได้จากบอสหรือว่าเคยได้จากอะไรก็สามารถมิดมาได้แต่คิดว่ามันน่าจะหาไม่ได้มันต้องซื้อด้วย game pass นะครับผม ราคาจะอยู่ที่ 2,199 Robux นะฮะนี่ฮะอาจจะเป็น limited ด้วยใครที่แบบว่าอยากจะซื้อก็รีบซื้อซะแต่อนาคตอาจจะไม่มีให้ซื้อนะครับคุณผู้ชมอ่ะขอบคุณรหัสจากน้องคนนี้ โคตรรวยเลยว่ะมิโนรุเด็กเบี้ยวนะครับนี่ฮะขอบคุณมากที่ให้รหัสพี่ยืมรีวิวครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะแต่ก่อนอื่นเลยฮะใครที่สนใจและรับฟังเกมต่างๆขอแนะนำร้านนี้เลย EditMeis Shop ร้านรับฟาร์ม Roblox map ต่างๆที่จะมีกด game pass และบทพิศาจด้วยแล้วก็รับเติม Robux มีรหัสฟูและคิงพีชขายบริการเยอะแยะเต็มไปหมดใครสนใจลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะก็การเดินก็จะเป็นแบบนี้ นี่ฮะนี่คือเวลาเดินนับแล้วก็เวลาที่เราแบบว่าวิ่งนับก็จะเป็นแบบนี้เลย <laughs> ธงจมดินด้วยนะฮะนี่ฮะโอ้โหธงจมดินว่ะนะครับแล้วก็เวลาที่เรากระโดดก็จะแบบเท่ๆเลยนะครับนี่ฮะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูท่าฟันกันดีกว่า นี่ท่าฟันนะครับ ส่วน skill แรกครับก็จะเป็นการฟันแบบนี้เลย ไอ้ไม่ใช่ดิท่าฟันก็จะเป็นแบบนี้แล้วก็ damage จะอยู่ที่ 58,000 นะครับผมเอาเรามาดู skill แรกกันดีกว่าครับ skill แรกเนี่ยบอกเลยว่ามันจะมีทั้งหมด4 skill นะครับบอกเลยว่าพลังเอฟเฟกต์เนี่ย ละเอียดซับซ้อนมากเดี๋ยวดูกันนะครับว่ามันจะเท่แล้วก็ละเอียดขนาดไหนนะผมท่าแรกเป็นการทุบด้วยธงนะครับนี่ฮะใช้ธงทุบแล้วก็มีไฟออกมาซึ่งระยะอาจจะต้องใช้ระยะใกล้ๆนะครับใช้ระยะไกลไม่ได้นะครับนี่ฮะ เนี่ยถ้ายืนระยะนี้โดนแน่นอนแต่ถ้าเกิดว่าระยะนี้ไม่ถึงนะครับผมเราต้องยืนใกล้ๆศัตรูแบบนี้นะครับเป็นการทุบ ส่วน cooldown ก็ถือว่าเร็วใช้ได้แล้วก็ติดไฟด้วยครับคุณผู้ชม นี่ฮะ ส่วนท่าที่2ครับท่าที่2ก็จะเป็นการแบบว่าไม่รู้ว่าใช้ดาบหรือว่าใช้ธงว่ะเป็นการใช้ธงอยู่บนฟ้าครับแล้วก็เล็งใส่ตรงพื้นแบบนี้เลย มันจะมีดาบออกมาแล้วก็ปัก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 แล้วก็มีไฟออกมาครับคุณผู้ชมแล้วก็ติดไฟด้วยนี่ฮะนี่คือท่าที่2ครับผมคือแม่งโคตรเท่เลยครับพี่ เนี่ย ยิงเป็นสีม่วงแล้วก็ระเบิดเป็นไฟนะครับนี่ฮะส่วน skill 3ครับ skill 3ก็จะเป็นการใช้เหมือนท่า2เลยแต่ว่าท่า3เนี่ยมันจะเป็นดาบที่ยิงออกมามั่วๆเลยนะครับ มันจะสุ่มยิงแล้วก็ยิงออกมามั่วๆบริเวณทิศทางที่เราอยู่นะครับผมเนี่ยบริเวณประมาณนี้มันแบบ มันจะออกมาแบบนี้เลยนะครับ มันจะไม่เล็งแบบให้เราครับมันจะเล็งแบบมั่วๆนะครับผมส่วน skill ที่4ครับเป็นท่าที่แบบน่าจะเป็นท่าไม้ตายซึ่งมันจะควงธงด้วยนะครับนี่ฮะ มันจะเป็นการควงธง นี่ ลำแล้วก็แทงเข้าแล้วก็ระเบิดออกมาเป็นไฟแบบนี้เลยนะฮะ โคตรอลังการครับผม ไอจังหวะที่เราควงธงแล้วมันจะมีแบบว่ามีหอกหรือว่ามีธงปักลงพื้นด้วยนะดู เดี๋ยวให้ดูใหม่ครับผม นี่ฮะผมนั่งดูแล้วแบบโอ้โหโคตรเทพเลยว่ะโคตรแบบละเอียดเลยนะครับผมเนี่ย ควงปักแล้วก็จะมีหอกออกมาแทงใส่พื้นเห็นไหม มันจะมีหอกออกมาแล้วก็ระเบิดเป็นไฟแบบนี้เลยนะฮะ เริ่มดูตั้งแต่ท่าแรกเลยนะครับท่าแรกเป็นการทุบนะครับ ทุบ ส่วนท่าสองเป็นการใช้แบบเล็งทิศทางได้ แล้วก็ยิงใส่พื้นนะครับแล้วก็ระเบิดเป็นไฟ ส่วนท่าที่3ครับเล็งไม่ได้ครับคือเรายืนตรงไหนมันก็จะยิงออกมาตรงนั้นเลย มันจะยิงแบบมั่วๆนะครับผม นี่ฮะ แล้วก็ท่าสี่เป็นการควงครับ แล้วก็มีหอกปักธงแล้วก็มีหอกออกมาแล้วก็ระเบิด แบบนี้เลยนะครับผม อุ้ยอลังการครับเดี๋ยวเรามาดู damage กันดีกว่าครับ damage กันฟันอยู่ที่ 58,500 ครับนี่นะถ้าเกิดว่าเราเคลือบฮาคินะผม ส่วน skill ที่1นะครับ damage จะอยู่ที่เท่าไหร่มาดูกันครับ 60,000 กว่าๆแล้วก็ติดไฟนะครับเห็นไหม มันติดไฟด้วย cooldown โคตรเร็วนะฮะ อู้นี่ฮะ ทำ damage แบบรัวๆเลยฮะดูดิ 60,000 60,000 60,000 แล้วก็ตามด้วยติดไฟ 20,000 20,000 โอ้ นี่ฮะ cooldown เร็วถือว่าเร็วใช้ได้ส่วนท่าที่2มาดูกันนะครับ ท่าที่2เป็นการเล็งนะครับแล้วก็ยิงออกมา damage 87,000 กว่าครับแล้วก็ติดไฟด้วย โอ้ส่วนท่า3 damage 20,000 กว่าๆแล้วก็รัวรัวกว่าท่าแรกกับท่า2กันเนี่ยนะ โคตรรัวถึงมันจะสุ่มยิงมั่วๆแต่มันรัวมากเลยครับคุณผู้ชมดูดิ มันยิงโคตรรัว นะครับผมแล้วก็ต่อไปเป็นท่าสี่ครับเป็นการควงครับ จังหวะควงไม่มี damage ต้องทุบก่อน นี่ฮะ damage 8,300 แล้วก็ระเบิดอีกทีนึงฮะพอระเบิดอีกทีนึงก็จะติดไฟด้วยส่วน damage ระเบิดไม่รู้เท่าไหร่ครับ แต่ติดไฟด้วยแม่งโคตรโหดโคตรเท่นี่ฮะท่าทุบแล้วก็ตามด้วยเล็งแทง จิ้มแบบนี้เลยนะครับ ท่า3นี่ โหท่า4คือพลังเขาละเอียดมากเลยนะครับนี่ฮะผมชอบท่าสีมากเลยอะ กว้างด้วยอะ <laughs> โคตรกว้างครับเดี๋ยวเราไปตีบอส5นาทีกันดีกว่าวะว่าบอส5นาทีเนี่ยมันจะไหวหรือเปล่าครับผมคาดว่าโดนแค่ท่าเลขนี้ก็น่าจะตายได้เลยอะนะครับคือไม่ต้องใช้ skill แค่ฟันเฉยๆนี่น่าจะแพ้เราแน่ๆนะครับผมอ่ะลองกันนะครับผม ทุบไม่มีอะไรครับเพราะว่าบอสเปิดวุกเกน เดี๋ยวลองท่า2ก่อน ติ้มเข้าไปติ้มเรียบร้อยครับตายเลยเฮ้ย บอส5นาทีอ่ะ2ทีตายอ่ะถ้าเกิดว่าใช้ท่าไม้ตายนี่ผมว่าทีเดียวตายแน่นอนนะฮะเดี๋ยวผมจะลองสู้กับบอสโกโจดูซิว่าบอสโกโจมันจะไหวหรือเปล่าครับผม บอสโกโจ V2 ครับคาดว่าบอสโกโจน่าจะแบบเดสมอลเล่แน่ๆนะฮะโอเคเรามาดูกันดีกว่าครับผม ไอตอนเดินแม่งโคตรเซ็กซี่เลยว่ะดูดิ <laughs> ธงสะบัดไปสะบัดมาครับเอาตีบอสกันดีกว่าครับ เริ่มด้วยท่า4ก่อนแล้วครับเปิดท่าไม้ตายตีเข้าไป ตีมเข้าไปครับแล้วก็ตามด้วยจิ้มท่า2แล้วก็บินหนีก่อนเลยฮะเพราะว่าบอสจะกางอาณาเขตนะครับจังหวะที่กางอาณาเขต ลงไปตีมันทุบด้วยท่าแรกครับไม่โดนครับผมใช้ท่า3โจมตีไป ท่า3เป็นท่าที่แรงนะครับต้องเน้นใช้ท่า3หน่อยนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ตามด้วยท่า1สะบัดควงธงเข้าไปด้วยท่า4แล้วก็ไฟระเบิดครับจังหวะนี้บอสเปิดวุกเกนแล้วก็เปิดบ้างเว้ย ฟันเข้าไป ฟันเข้าไปบุราสกิไง แล้วไงล่ะแล้วไงทุบ สะบัดควงธงใช้ท่า3หาขี้สังเกตช่วยด้วย นี่ฮะสู้กับบอสโกโจแม่งไหวว่ะสบายด้วยดูดิ สบายสบายแบบ easy เลยนะครับ โอ้โหนะครับผมคิดว่าไม่ต้องแบบว่าพาเพื่อนมาตีบอสโกโจคนเดียวก็ไหวแน่นอนครับผมอ่ะก็ประมาณนี้เลยแล้วก็ขอบคุณรหัสจากน้องมิโนรุเด็กเบี้ยวด้วยนะครับที่แบบว่าให้ผมมายืมรีวิวรหัสนี้นะครับผม ซึ่งพลังเนี่ยก็น่าซื้อเหมือนกันนะเนี่ยนะราคา 2,199 Robux นะครับแต่เสียดายว่ะ ผมไม่มีตังค์ <laughs> นะเอาเป็นว่าใครที่มีตังค์ก็ลองซื้อดูครับแล้วก็แม่แต่งตัวเป็นเมมุงนี้ครับพร้อมที่จะอัญเชิญสมบัติเทวะนะครับผมอ่ะคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับไปแล้วครับบ๊ายบายจ้า